10 นิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่13สิงหาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลย์ทุกงวดนะครับ
ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่13สิงหาคมครับเลข3ตัวบนออก988 988เลข2ตัวล่างออก63 63ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่13สิงหาคมครับเลข3ตัวบนออก988 988เลข2ตัวล่างออก63 63ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่13สิงหาคมครับเลข3ตัวบนออก988 988เลข2ตัวล่างออก63 63ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่13สิงหาคมครับเลข3ตัวบนออก988 988เลข2ตัวล่างออก63 63ฟังอีกครั้งนะครับ